โอ้มายก็อด คู่รักคู่ดังสลัดผ้านุ่งชุดว่ายน้ำลงสระคลายร้อน นานๆทีจะเห็นคู่สามีภรรยาสุดน่ารักเป๊กเปรมณัชกับสาวนิวนภัสสรที่จะออกมาอวดหุ่นสวยหล่อในชุดว่ายน้ำได้ให้เห็น แต่ล่าสุดหนุ่มเป๊กและสาวนิวขอควงแขนกันปล่อยรูปสุดแซ่บของตัวเองในชุดว่ายน้ำที่กำลังนั่งเล่นอยู่ในสระว่ายน้ำกันออกมาให้เห็น เล่นเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์ปาลูกไฟพรึบพรับฮอตเวอร์เบอร์แรง